สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Herb VIP ของแท้กันค่ะ ว่าข้างในกล่องนะคะ จะเป็นยังไง มีวิธีการดูยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับ สิบห้า แคปซูลนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ กล่องก็จะ ซีลถุงมาด้วย ซีลมาแบบหุ้มมาอย่างดีเลย เป็นแบบนี้ มันจะมีซีลมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ อันดับแรกคือ มีออย มีราคานะคะ ราคาขายปกติเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ของแท้ราคาจะอยู่ประมาณนี้ สิบห้า แคปซูล สองร้อยห้าสิบ บาท บอกวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็มีเลขออยเรียบร้อย อ๋อลืมบอกข้างหน้านะคะ ข้างหน้ากล่องตรงนี้จะเป็นปั๊มนูนนะคะ ปั๊มนูน ตรงโลโก้จะเป็นปั๊มนูน แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นทอง เห็นไหมคะ เอามือสัมผัสนี้มันจะเป็นนูนๆได้เลย มันจะเป็นนูนๆปั๊มนูน ปั๊มนูนทองนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะข้างในให้ดูค่ะ ค่ะ อันนี้คือข้างในกล่อง เห็นไหมคะ จะเป็นเม็ดแบบนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะ พิมพ์คำว่า เดี๋ยวนะคะ จะแกะแกะให้ดูนะคะ ว่ามันจะพิมพ์ว่ายังไง อันนี้คือ สิบห้า แคปซูล สองร้อยห้าสิบ บาท จะมีห้าแถวแถวละสามเม็ด สิบห้าเม็ดพอดี หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ตัว P เป็นแบบนี้ เนื้อแคปซูลจะเป็นแบบสีออก มุกๆนะคะ สีมุกๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจ อยากจะผอมไวแล้วก็ได้ทานของแท้ ตามลิงก์เลยนะคะ คลิกตามลิงก์เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาสั่งกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ